คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด หากมีผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มาแล้วจ้า สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้น้องจะพาทุกคนไปดูสงครามระหว่างอาทีนากับเมดูซ่ากันจ้า ในเกมสล็อตที่มีชื่อว่า Medusa The Curse of Athena นะคะทุกคนนะคะ น้องก็อยู่กับค่ายUFAPJ88 เช่นเดิมจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวเรานะคะ ก็ไปดูจำนวนการ bet กันนะคะ เราจะ bet ที่ สัก 27 แล้วกันค่ะทุกคน 30 รอบนะคะ ก็จะมีฟีเจอร์โพไซดอนด้วยนะมาแล้วค่ะ โพไซดอนนะคะ รอบแรกเลยค่ะทุกคน อีก26 รอบของเรานะคะ รอบที่ 5 แล้วค่ะทุกคน ไปค่ะ ต่อเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ โอเค bet ที่เท่านี้นะคะ 27 นะทุกคน อีก 21 รอบของเรานะคะ ไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่มาแล้วค่ะ 54 นะคะทุกคน อีก 18 รอบของเรานะคะ Q Queen และ Y ค่ะทุกคน อุ้ย scatter นะคะ 3 ตัวค่ะ โอ้โห แม่สาวสวยนะคะ มาแล้วจ้า การหมุนฟรีนะคะ 10 รอบค่ะ รอบแรกของเรา อุ้ยมาค่ะ โพไซดอนนะคะ แล้วก็เมดูซ่าค่ะทุกคน คีฟ้าฟ้าก็ 5 แล้วนะคะทุกคน Y ดอกนี้นะสวยค่ะ โพไซดอนและเมดูซ่านะคะ โอ้โห 45 ทุกคน ไปอีกจ้า เมดูซ่าให้วายนะคะ 3 ตัวค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะทุกคน อุ้ยเกินเข้าไปแล้วนะคะ อุ้ยดอกนี้ค่ะ รับทรัพย์ไปบวกอีก 84 ข้างบนเป็นรางวัลก้อนโตนะคะทุกคน ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย 135 ค่ะ โอเคนะคะ scatter ก็ชื่นใจแล้วค่ะทุกคน แปลงวาย 3 ตัวนะคะ พรของเมดูซ่าค่ะ อุ้ยเกือบถึง 24 นะคะ ดอกนี้เป็นรางวัลก้อนโตอีกแล้วค่ะทุกคน ทั้งหมดนะคะ อุ้ยยังไม่หยุดอีกนะคะทุกคน 252 ค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะ เมดูซ่า จุ๊บๆนะคะทุกคน วาย 2 ตัวค่ะ ดอกนี้นะคะ 135 นะทุกคน ข้างบนนะคะ เงินรางวัลนะคะ โอ้โห มาแล้วจ้ะ รับรางวัลก้อนโตไปเลยนะคะทุกคน ทั้งหมดอยู่ที่ 158 จ้า โอเคนะคะ อีก 4 รอบของเราค่ะ อุ้ยเกือบไปแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ วาย 3 ตัวนะคะ พรของเมดูซ่าของเรานะคะ โพไซดอนและเมดูซ่าดอกนี้นะคะ รับไป 27 ค่ะ วายอีก3ตัวนะเมดูซ่า ยังไงเกิน37ไหมโอ้โหเกือบไปแล้วนะคะแต่รางวัลก้อนโตก็ออกเลยค่ะดอกนี้นะคะทั้งหมดรวมอยู่ที่โอ้ย เป็นรางวัลเมกา490นะคะ ปังปังจากเมดูซ่านะคะ อีกหนึ่งรอบของเราค่ะทุกคน โอ้ยโพไซดอนดอกนี้สวยมากนะคะ เกินไปแล้วค่ะทุกคนเป็นรางวัลก้อนโตนะคะ270ค่ะทุกคน โอ้ยขนาดหมุนไม่ชนะนะทุกคนแต่ว่ารางวัลข้างบนก็หล่นลงมาทับนะคะรอบสุดท้ายของเราจะถึง50หรือเปล่านะคะบวก810นะทุกคนปุ๊บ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  อู้48ทุกคนเกือบไปแล้วนะคะอุ้ยไม่เป็นไรค่ะเท่านี้ก็เท่านี้นะคะรางวัลรวมของเราทั้งหมดนะคะ 1,374 ค่ะกดรับรางวัลกันไปเลยนะคะ อุ้ย scatter 2ตัวนะคะตกใจหมดนะคะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนจำนวนการ bet บ้างนะคะทุกคน ทีนี้เราจะ bet ที่เท่าไหร่ต้องคอยดูกันนะคะจะบอกเลยนะคะว่า เราก็เพิ่มนะคะจากที่พกมาน้อยๆนะคะทุกคนโอเคจ้า เราไปดูจำนวนการ bet นะคะ สัก60อ่ะ30ละกันครึ่งๆไป30รอบนะคะไป เลข3สวยนะคะ30 30นะทุกคนมาแล้วค่ะดอกนี้10นะคะทุกคน scatter มาตัวเดียวนะคะ ยังไงคะโอ้โห feature อดไปเลยนะข้างบนตรงที่เป็นวังโอลิมปัสโอ้โห80ค่ะทุกคนวายนะคะ อีก23รอบของเราอุ้ยดอกนี้สวยนะคะโพไซดอน100ค่ะทุกคนดอกนี้ก็สวย45 scatter 2ตัวน่าเสียดายนะคะ ไปค่ะอีก19รอบของเรานะอุ้ยพินแล้ววายค่ะทุกคน อีก17รอบของเราอุ้ยโพไซดอนดอกนี้เข้า15นะคะ ไปเรื่อยๆเลยจ้า scatter 1ตัวน่าเสียดายค่ะอีก13รอบของเรานะคะ เราพกมาน้อยก็ลดลงไปแล้วนะทุกคน อีก10รอบของเรานะคะคิวควีนค่ะและวายนะคะ อีก8รอบของเราอุ้ยโพไซดอนและวาย60ค่ะทุกคนโอ้โหมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนจำนวนการ bet เป็น bet ที่60นะคะ30รอบเริ่มกันเลยค่ะอุ้ยดอกแรกมาแล้วค่ะโพไซดอน30นะคะ ดอกที่3ว่ายังไง scatter 2ตัวอุ้ยตกใจเลยเมดูซ่าอุ้ยตกใจนะคะโอ้โหอีก24รอบของเรานะคะ scatter ค่ะทุกคน อีก22รอบของเราค่ะ อีก21รอบของเรานะคะอุ้ยวายและ scatter คิวควีนดอกนี้และวายค่ะยังเข้านะคะอีก18รอบของเรานะคะอีก17รอบของเรานะคะอุ้ยโชคจะมาหรือเปล่าอุ้ยโพไซดอนดอกนี้130นะคะทุกคน ลดลงมาแล้วนะทุกคน เริ่มลดแล้วนะคะ ตอนนี้ อีก 12 รอบของเราค่ะ สู้วนไปนะคะ คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ อีก 9 รอบของเราอุ้ยคิวควีนและวายดอกนี้ 50 พินยังมาอีก 40 นะคะทุกคน อีก 6 รอบของเรานะคะ ไปค่ะ อีก 5 รอบอุ้ยดอกนี้สวยจ้ะพี่สวย 250 นะคะ อีก 4 รอบของเรานะคะอุ้ยเกือบไปนะคะ เกือบได้ ฟีเจอร์วาย และโพไซดอนอุ้ยดอกนี้คิวควีนเข้า 10 โอมาแล้วค่ะ พละกำลังโพไซดอนนะคะ เสกน้ำขึ้นมาทุกคน เคดอกนี้เป็นรางวัลก้อนโตจ้ะพี่จ๋า นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่โอ้โหปังไม่ไหว 110 ค่ะ เป็นรางวัลเมกะของเรานั่นเองจ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมา bet นะคะ ที่ ไป สัก 60 แล้วกันนะคะ 30 รอบเริ่มกันเลยจ้า ดอกนี้ยังมาพินนะคะ 20 ค่ะจุ่มพิษเมดูซ่าค่ะ จุ่มมาเลยจ้าเมดูซ่านะคะโอ้โหเป็นรางวัลก้อนโตค่ะทุกคน โอ้โหขอบคุณทั้งโพไซดอนทั้งเมดูซ่านะคะ รับมา 420 ค่ะ โอเคนะคะ โอเคเลยจ้าเมดูซ่านะคะ วายนะคะ ดอกนี้ยังเข้าค่ะ อีก 23 รอบของเรานะคะ อีก 22 รอบค่ะวายนะคะ และเมดูซ่าค่ะทุกคน อีก 20 รอบของเราอุ้ยดอกนี้นะคะ พินนะคะ ไว้บรรเลงนะคะ เป็นรางวัลก้อนโตนะคะ อยู่ที่ 740 ค่ะ รับทรัพย์ปังๆเลยโอ้โหตอนแรกก็คือ มาอีก 140 มาตอนแรกก็คือเริ่มหมด <laughs> แล้วนะทุกคน ตอนนี้คือบวกยับเลยค่ะ ยับจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า